ครับ <coughs> เมื่อได้เอ็นที่ต่อปลายสายแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ทำครืนนะครับ หลักเดี่ยวนะครับผม ก็วันนี้จะมาสอนทำเป็นครืน บ่วง5นิ้วครับผม ตามที่ต่อเอ็นไว้นะครับ เป็นครืนเดี่ยวนะครับผม หลักก็ส่วนมากผมใช้7นิ้วนะครับ7นิ้วถึง7นิ้วครึ่ง ส่วนมากเลย7นิ้วนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ เอาเอ็นที่ต่อปลายสายไว้ด้านล่างหลักอย่างนี้นะครับ ไอ้ตรงต่อปลายสายเอาเท่ากับหัวหลักเลยนะครับผม ต่อไป ก็สายพันหลักนะครับ สายพันหลักคืนนะครับผม การพันของผมนะครับ จะพันย้อนขึ้นด้านบนนะครับ เราพับนะครับ พับตรงนี้ พับตรงนี้นะครับ พับเป็นรูป วงรีนะครับ แล้วใช้หัวมือกด พันย้อนขึ้นด้านบนก่อนครับ ประมาณ10รอบครับผม แล้วก็ดึงนะครับ ดึงตรงปลายสายตัวนี้นะครับ จนตัวนี้ลูดจนสุดนี่นะครับ แล้วทีนี้ ผมก็ดึงปลายเอ็นออกมานะครับผม เนื่องจาก ลดขั้นตอนการวัดนะครับ ผมจะวัดไว้ว่าถ้าวัดตรงนี้ถึงตรงนี้ แล้วบวกออกมาได้5นิ้ว ผมก็จะวัดมาร์กไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ลดขั้นตอนการวัด ดึงมานะครับ พอได้5นิ้วแล้วนะครับ ที่เรามาร์กไว้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับ ได้บวก5นิ้ว ทีนี้เราก็จัดให้ตรง แล้วก็ใช้คีมนะครับ ดึงตรงปลายสายด้านสั้นนะครับ แล้วใช้คัตเตอร์ตัดครับผม ทีนี้พันด้านบน ลงมาด้านล่างเลยนะครับ มันจะเป็น2ชั้นนะครับ ทำไมครืนต้องเป็นห่วง2ชั้นนะครับ เพราะว่า หลักนะครับ หลักบางหลักนะครับ มันมีขนาดเล็กนะครับ มันบางทีก็ 2.4 2 มิล 2.2 ครับ แล้วเราทำห่วงทองเหลือง ออกมานะครับผม มันจะได้ไม่ตกหลักนะครับผม ต่อไปผมใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ ใช้สว่านปั่นนะครับ ล็อกนะครับ ปั่นนะครับ นะครับ ใช้สว่านเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ ปั่นเลยนะครับ ครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับผม นะครับ รายละเอียดของการพันหลัก นี่นะครับ เวลาเราทำผงทองเหลืองนะครับ เป็นตัว S นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ แล้ววางหัวหลักนะครับ มันจะได้ไม่ตกหลัก เพราะว่าเราพันตรงนี้2ชั้นนะครับครับดูสังเกตตรงนี้ จากตรงนี้ถึงนี้จะใหญ่นิดนึงนะครับ แต่ว่าดูเพลินๆก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ มันจะกลืนกันนะครับ รายละเอียดของงานครืนครับผม ก็เมื่อใส่บ่วงทองเหลืองเสร็จเรียบร้อยนะครับ บ่วงก็จะลักษณะประมาณนี้ครับผม ครับลองไปทำกันดูนะครับผม ไม่เข้าใจหรือว่า ติดขัดยังไงครับ ลองคอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบครับผม ฝากติดตามค่ายคนน่าทำครืนด้วยครับผม สวัสดีครับผม